สวัสดีครับผมมาพบกับเซลเพียวอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาแนะนำรถดีๆ ราคาโดนๆครับผมกับเจ้า Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย รุ่นย่อย อี แอล Calibere Spotech สองจุดห้า นะครับ สี่ ประตูตัวท็อปสุดไปเลย โอ้โห มาพร้อมกับราคาดีๆ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญา แปดสิบสี่ งวดเลยครับผม คันนี้มีประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีเต็ม สองหมื่น กิโลเมตร warranty ศูนย์เลยครับผมมา มาพบกับกระจังหน้าโครเมียมครับผม มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกครบครบเลยครับผมสำหรับคันนี้สวยได้เป็น สี่ ประตูเลยนะครับผม แม็กเดิมโรงงานสวยๆเลยครับ มี roll bar ข้างหลังให้ สองจุดห้า วี จี เอส Turbo มาพบกับภายในครับผม มาพร้อมกับปุ่ม push start ครับผม คันนี้เป็นรถตัวท็อปสุดเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ ระบบเกียร์นะครับผม หก speed ครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะสำหรับตัวนี้ วิทยุเป็นระบบจอสัมผัสนะครับผมสำหรับตัวนี้มีระบบแอร์ที่สามารถปรับร้อนปรับเย็นได้ กระจกมองข้างสามารถพับได้ครับผม มาพร้อมกับเบาะหนังขาวดำครับผม สวยๆกริบๆเลย ระบบแอร์ด้านหลังนะครับผมตรงคอนโซลกลาง ห้องเครื่องครับผม รถคันนี้ได้รถเดิมๆ เครื่องไม่มีการดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นครับ รับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอใหม่แน่นอนครับผมน็อตเดิมๆเลย ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้า แก้มหน้า ซ้ายขวาคานบนคานล่าง เดิมๆเลยครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมทักเข้ามาได้เลยที่เพจบูคาเซ็นเตอร์ครับผมหรือจะทักส่วนตัวมาที่ ศูนย์ หก สี่ หก หก แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า add ไลน์เบอร์นี้ขึ้นครับผมท่านใดสนใจแวะเข้ามาชมได้เลยครับผมสำหรับวันนี้เซลเพียวขออนุญาตสวัสดีครับผม